นางเอกสาวปรางกัญญ์ณรัณนะคะ ที่เธอก็ได้ออกมาเปิดใจถึงวินาทีที่ถูกแฟนหนุ่มโต้งทูพีคุกเข่าขอแต่งงานค่ะ เธอก็บอกเลยนะคะว่างานนี้เซอร์ไพรส์จริงๆ เพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยเนียนมากๆเลยแหละค่ะ ไม่มีวี่แววมาก่อนเลยค่ะ ออกมาเล่าวินาทีสุดเซอร์ไพรส์นะคะที่ถูกแฟนหนุ่มโต้งทูพีคุกเข่าขอแต่งงาน ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกกลางมหานครนิวยอร์กเป็นครั้งแรกค่ะสำหรับนางเอกสาวปรางกัญญ์ณรัณนะคะเจ้าตัวก็เล่าว่าเกือบจะไม่ตรงไปตามแผน เพราะว่าอากาศวันนั้นเนี่ยหนาวมากๆค่ะ การบินไปนิวยอร์กครั้งนี้คือโต้งเนี่ยเดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็มีแผนนะคะที่จะไปถ่ายมิวสิกวิดีโอซิงเกิลแรกของตัวเองด้วย ก็เลยไม่ได้เอะใจค่ะ ว่าจะมีเซอร์ไพรส์การขอแต่งงานนะคะ ซึ่งวินาทีนั้นเธอก็บอกว่าตกใจแล้วก็ดีใจจนหูดับไปเลยเลยค่ะคำแรกที่ถามโต้งนะคะก็คือได้ขอพ่อกับแม่เธอหรือยัง ส่วนเรื่องแต่งนะคะก็คาดว่าน่าจะเป็นปีหน้าค่ะ ก็ต้องรอสรุปกันอีกที ซึ่งเธอก็อยากได้รูปแบบการแต่งงานริมทะเลไปฟังเสียงปรางกันหน่อยค่ะ
ไม่เออาเพราะเหนื่อยมาก หนึ่งเลยคือต้องไปเล่น แอล เอ ไปเวกัสแล้วก็นิวยอร์กสามที่แล้วเราไปแค่สิบวันนะคะแบบมันน้อยมากแล้วเราแล้วเราก็เหนื่อยกันมากแล้วเหมือนแบบกว่าจะ plan เอ็ม วี เหมือนคุยกันแต่เรื่องงานตลอดอะไรอย่างเงี้ยตึกที่เราขึ้นไปขอแต่งงานกันอะคือตอนแรกหนูจะไม่ขึ้นไป เพราะว่ามันหนาวมากตอนแรกบอกว่าโต้งเราไปถ่ายที่อื่นกันไหมมันมีที่สวยๆอีกเยอะเลยนะ จริงๆมันมีประโยคที่เขาพูดแบบยาวมากแล้วเราก็แบบดีใจจนแบบจะร้องไห้ใช่ไหมแต่แต่หูดับใช่ไหมพอขอเสร็จโต้งก็มาถามเราโต้งบอกว่าจำได้ไหมเนี่ยว่าพูดอะไรไปบ้างผมจำไม่ได้ก็พยักหน้าไปก่อน ก็ดีใจแหละเขาเซอร์ไพรส์ทำให้เขาก็ตั้งใจมีหลายๆมีหลายอย่างที่เขาก็ตั้งใจคือหลังจากที่ขอแต่งงานแล้วเขาก็มีแบบจ้างนักดนตรีอะไรมาเล่นให้อีกค่ะลองลองไปติดตามใน เอ็ม วี ได้นะคะ คำแรกที่หนูถามเขาขอพ่อขอแม่เนี่ย เขาก็บอกว่าโทรแล้วเรียบร้อยพ่อแม่โอเคทุกคนแบบไม่มีใครว่าอะไร